สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผม อ่า คลิปนี้นะครับ จะมาทำ อ่าเกี่ยวกับเป็นอ่า Vanguard ครับ deck profile ของ อ่า Spike Brother นะฮะ ซึ่งได้ของเสริม ล่าสุดนะครับ จากชุด จี ซี พี สิบสาม นะฮะออกมาได้สักพักนึงแล้วนะครับแต่ผมว่า ผมเนี่ยค่อยมาค่อยมาทำอีกทีหนึ่งนะ ซึ่ง deck Spike Brother นะครับ ก็จะเล่นเกี่ยวกับ อ่าใบนี้นะฮะ ก็คือมีจะเป็นเป็น Spike Brother แบบ จี บี เอ ครับ ก็คือจะทำให้เราจะเล่นคือเอ่อ จี บี เอ ของ Spike Brother ครับ มันแรงมากนะ ก็คือใครโดนไปนี่คือยังไงก็ตายอ่ะครับ มันแรงมาก นะครับผม แล้วซึ่ง อ่า เอ่อ deck นี้ครับ ก็จะทำให้มันถึง จี บี เอ ไวที่สุดนะ เพราะว่า deck ส่วนใหญ่เนี่ย จี บี เอ ก็ต้อง stride สี่ stride ห้าใช่ไหม deck นี้จะ stride แรกก็ได้ หรือ stride สองก็ได้นะครับ ถ้าสมมติว่าพอมือขึ้นอะไรแบบเนี้ย นะครับผม ส่วนใหญ่ผมก็จะ deck นี้ก็จะได้ stride จี บี เอ stride สอง stride สามประมาณนี้ครับ stride หนึ่งก็มีนะครับผม ทำให้นะครับ มันจะต้องรีบ อ่าปาจิการครับ เพื่อที่จะทำให้ได้ generation break เรื่อยๆนะ โอเคครับผม อ่ะเรามาดู list deck กันก่อนนะครับ โอเค มา มาอยู่ดูที่เกรดสามนะครับผม เกรดสามเนี่ยผมจะใส่เป็นแบบนี้นะฮะ อ่า เป็นแบบนี้ ที่เกรดสามเนี่ย จะมีใบใหม่ครับ ดาวยักษ์ Rising เกรด Star กับ อ่าอัจฉริยะฟ้าประทานนะครับ Rising Nova สองตัวนี้ดียังไงครับผม อ่า ใบนี้นะครับ เป็นฐานใหม่นะฮะ อ่า มีความสามารถชาร์จนะครับผม แล้วก็ถ้ามันลง van หรือลง rear เนี่ย สามารถ counter blast หนึ่งแล้วเอามือเข้า soul ได้นะครับ อ่า ถ้าสมมติเอาอ่า ถ้าจะเข้าคอนนะครับ call เกรดสองหรือต่ำกว่าที่มีเทคชาร์จหนึ่งใบจากกองนะ แล้วก็ลงมาในช่องช่องว่างครับ จากนั้น ถ้าตัวมันอยู่ในชาร์จอยู่ในสภาพชาร์จบวกสามพันนะ อีกเทคก็คือ เอ่อ เมื่อจบ เมื่อจบ turn นะครับ ของของใครก็ได้นะฮะ อ่า จี บี สองนะครับผม แล้วก็ถ้า rear มีสองใบหรือน้อยกว่าจั่วหนึ่งนะครับ เอ้ย เอา เอา rear หนึ่งใบเข้า soul แล้วก็จั่วหนึ่งครับ เอาเพิ่มมือนะฮะ แล้วก็เรียกเพื่อนได้ตอนมันลงนะครับ ใบนี้จะ อ่า ใบนี้นะครับ เป็น Rising Nova นะฮะ มี skill ฐานนะครับ ก็คือ G Zone ทับมันปุ๊บ G Zone ก็จะได้เทคนะครับ เมื่อตี blast หนึ่งเอามือเข้า soul นะฮะ อ่า แล้วก็ blast หนึ่งเอามือเข้า soul นะครับ แล้วก็เรียกการ์ดจากกองลงมาแล้วบวกห้าพันดีเทคก็คือ auto นะครับ เมื่อตีเอามือเข้า soul แล้วก็ search การ์ดจากกองได้ นะครับ ลงมา ลงมาช่องว่างนะครับ ใส่เป็นเกรดสามแปดใบนะครับ เป็น Rising Nova หมดเลย เพราะว่า deck มันจำเป็นต้องให้ van ติด อ่าอะไรที่หนูว่านะครับมันถึงจะเก่ง ก็จะใส่แบบนี้มานะครับเพราะว่าเกรดสาม deck G ก็ใส่อย่างนี้แหละนะครับไปไปครับ อ่ะเรามาดูที่เกรดสองกันนะครับเกรดสองเนี่ย จะใส่แบบนี้นะครับจะมีฮีโร่นะครับสี่ใบแต่พวกนี้ใบเก่านะครับอาจจะอาจจะไม่ได้อ่านเทคนะครับ ใส่แบบนี้นะฮะ อ่าฮีโร่นะครับมันตีแรงครับผมใบนี้อ่านำมาเล่นกับ จี บี เอ็กซ์ ได้นะเพราะว่าถ้าสมมติว่า เอ่อ จี บี เอ็กซ์ เนี่ยมันแรงอยู่แล้วนะครับเพราะว่าตัวหลังมันจะต่อบูทให้ใช่ไหมมันจะแรงแล้วก็ใบนี้ถ้าสมมติมันตีคู่แข่งฮิตเนี่ย เออมันก็จะได้มือฟรีถือว่าเราเราจะคอคอคอได้ฟรีอีกตัวหนึ่งนะครับก็ดีมาก ส่วนใบนี้นะครับลงมาบ้านหนึ่งโซหนึ่งนะเอาไปหนึ่งใบแล้วก็กลับมาบวกห้าพันห้าพันนะครับถ้าติดชาร์จ อ่าทำให้เพื่อติดชาร์จได้ใบนี้ก็นำมาเล่นตอน จี บี เอ็กซ์ ก็ได้ครับสามใบนะครับ ต่อมาครับเป็นเกรดหนึ่งครับผม อ่ะเกรดหนึ่งครับจะมีอย่างนี้ครับผม จะมี อ่าอ่า Frog Raider นะครับ ก็จะมีทิ้งไตนะแล้วก็จะมี พี จี นะครับ พี จี ใหม่นะ ก็ไม่ค่อยได้ใช้เทคนะครับใบนี้ บอกว่า อ่าถ้ามันถ้าการนี้นะครับ ถูกส่งเข้ากองจากช่องรายการครับ เลือกการ์ดจาก drop ไม่เกินสามใบแล้วก็ อ่าเอาไปบายนะครับ แล้วก็เลือก unit หนึ่งใบนะครับบวกหมื่นตามตัวเองที่อยู่ในช่อง bind zone ใส่สิบสองใบนะเพราะเราที่ไปใส่ตัวเริ่มนะครับ อย่างต่อมาที่เกรดศูนย์นะใส่ตัวเริ่มครับผมเมกาเทนเนอร์นะ ใส่สามใบนะครับจริงๆใส่สี่เลยก็ได้นะก็ดีมากผมมีแค่สามนะครับ อ่าเขาจะบาร์หนึ่งครับ retire อยู่ในนี้นะแล้วก็ search เกรดอีกหรือต่ำกว่าที่เป็นสไปบาเทอร์หนึ่งใบจากกองขึ้นมือได้ ข้อดีของมันก็คือสามารถอ่าเราจะปกติเราจะมันนำมา search เป็น heal trigger ครับ เพื่อที่จะนำมาปาจีการ์ดนะฮะ พอเราปาจีการ์ดเยอะๆเนี่ยเราก็จะได้ generation break เยอะใช่ไหมดังนั้นเราก็สามารถใช้เป็น จี บี เอ็กซ์ ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็ปิดเกมคู่แข่งได้ ก็เลยใส่อันนี้มา เพื่อ หยิบฮิวขึ้นมือจากกองครับ จากนั้นแล้วก็ต่อมาเป็น trigger นะครับผมจริงๆแนะนำนะครับที่แนะนำจริงๆเนี่ยจะเป็นดอสิบหกนะครับ อ่าแต่ว่า จะที่แนะนำจริงๆจะเป็น draw trigger นะครับสิบหกใบเอ้ยสิบสองใบนะก็จะมีแบบนี้ อ่าก็จะมี trigger draw trigger สิบเอ่อสิบสองใบแล้วก็ฮิวอีกสี่นะ เพราะว่า deck เนี้ยมันจะไปต้องถ้ายิ่งมันมีมือเนี่ยมันจะยิ่งเก่งเพราะว่า จี บี เอ็กซ์ เนี่ยมันต้องใช้มือในการลงหนึ่งตัวใช่ไหมซึ่ง ในการทำ wave ซึ่ง wave หนึ่งเนี่ยมันแรงมากห้าหกหมื่นอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ เอามือเข้า soul แล้วก็เอาตัวที่ตีเสร็จเข้า soul ใช่ไหมแล้วก็จะลงลงมาเรื่อยๆตามตามมือครับ จนมือหมดเลยนะ ทำให้ยิ่งเรามีมือเยอะเนี่ยเราจะได้เปรียบนะครับในการเล่น จี บี เอ นะ ก็จะแบบห้าหกหมื่นอ่ะตีห้าหกหมื่นแล้วก็แบบตีเป็นสิบ wave เลยนะโหดมากใบนี้นะครับ ทำให้ถ้าสมมติเรามีมือเยอะเราก็จะทำ wave ได้เยอะนะ ก็เราจะใส่ heal ด้วยเพราะว่าเราจะนำมาใช้เป็น เราจะนำมาใช้นะครับ เพื่อเป็น คอสนะครับ ของอ่า อ่า G G การ์ดครับ จริงๆอันนี้แนะนำให้เป็นดอนะแต่ว่าผม มีผมมีดอแค่นี้ นะก็เลยผมก็เลยใส่คีย์สแตนมานะครับผม อ่ะ คีย์กับ stand เนี่ยก็ดีนะครับผมคีย์เอายัดฐานได้ stand ครับมันก็มีความสามารถชาร์จนะฮะถ้ามัน boost หรือโจมตีก็จะได้หงาย dam soul charge ก็บวกสามพันครับ ก็นะครับผล trigger จะเป็นประมาณนี้นะฮะ โอเคครับผมต่อมาที่ G Unit นะครับ โอเคครับก็ G Zone นะฮะจะมีใบนี้เป็นใบใหม่นะครับใส่สี่ใบนะ บอกว่า เมื่อตีนะครับ นะครับบัตหนึ่งแล้วหงายตัวเองนะฮะแล้วก็สามารถจ่ายค่าคอร์สนะครับแล้วก็ใบ rear guard กี่ใบก็ได้นะ ถ้าใบสามใบขึ้นไปได้จั่วหนึ่งนะแล้วก็โดน rear guard จาก bind zone ลงมาเนี่ยตาม G Zone ทุกๆหนึ่งใบที่หงายอยู่นะสมมติว่า G Zone เราหงายสามใบ เราก็จะได้ลง rear มาได้สูงสูงสุดก็คือหกใบเลยนะครับ สมมุติมีหงายสองใบก็จะโดดลงมาได้สี่ตัว นะครับผม ลงมาในที่ที่ไม่ไม่มี unit อยู่นะครับแล้วก็ ที่แตกต่างกันนะครับ เอามาทำ wave นะครับแล้วก็ทำให้ rear ติดชาร์จใส่สี่ใบนะครับ เพราะว่าสังเกตว่าฐานฐานใหม่เนี่ยมันไม่มี skill ที่เวลา stride ทับแล้วนะครับมันก็เลยทำให้ ตัวเนี่ยติดชาร์จไม่ได้นะฮะใบนี้ก็จะทำให้เรา call การ์ดจากมือนะครับแล้วก็ทำให้ติดชาร์จได้นะ ต่อมานะครับจะเป็นไอ้พวกนี้นะครับจะเป็น อ่ะอันนี้บังคับใส่นะครับ จี บี แปด นะครับใส่หนึ่งใบนะฮะ บอกว่า เมื่อ unit ของคุณอ่าเมื่อ unit โจมตีนะครับ ชี้หนึ่งหมื่นให้หนึ่งตัวนะแล้ว unit นั้นได้รับ skill ตีเสร็จนะครับเอามือยัด soul แล้วก็ unit นั้นเข้า soul ครับ แล้วก็เรียกเพื่อนลงมาอีกตัวหนึ่งลงมาที่ไม่มี unit อยู่นะ นะ โอเคนะครับแล้วก็ จะมีนะครับเป็นใบนี้นะครับ อ่าที่เหลือเนี่ยจริงๆไม่ได้บังคับนะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับสามใบนี้ส่วนใหญ่เล่นเล่นแค่อย่างเงี้ย นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น พิคาโร่นะครับ เป็นตัว search เพื่อนนะฮะอันนี้ก็จะเป็น ที่ฟรีนะครับก็จะใส่เป็นแบบนี้มา ต่อมานะครับ G guard นะครับบังคับนะครับใบนี้ยัง ต้องใส่นะครับใบนี้นำมาหงาย G guard ได้นะไม่งั้นจะเปิด จี บี ได้ลำบากมากนะเพราะว่าใบนี้มันเปิดได้ทีละสองนะครับ อ่ะถ้าสมมติไม่มีใบเนี้ยมันก็จะค่อนข้างเล่นยากนะครับการจะเอา จี บี แปด ลงมาใน stride สองเนี่ยมันจะทำได้ยากนะครับ ก็จะใส่ใบนี้มาแล้วก็จะเป็นใบนี้แล้วก็ใบใหม่ G guard ใบใหม่ครับ G guard ใบใหม่บอกว่านำอากาศปุ๊บนะครับนำการ์ดจาก drop แล้วก็ soul โล soul นะครับรวมกันไม่เกินสามใบนะครับ ที่มีเกรดแตกต่างกันนะเอากลับไปใต้กองครับเท่ากับสามใบได้ชิวบวกหมื่น ก็ใส่มาเผื่อครับผม ก็วิธีการเล่นของ deck นะฮะก็ อ่าเริ่มมาเนี่ยเราจะมีตัวเริ่มใช่ไหม เราก็เล่นตามปกตินะครับ ride เกรดหนึ่งไปอะไรเงี้ยนะครับ ride เกรดหนึ่งนะครับเกรดสอง อ่าเกรดสามอะไรอย่างเงี้ยนะครับ อ่าถึงช่วง stride นะฮะแล้วก็จะเล่น แบบนี้นะครับ สมมุติว่าเราได้ stride ก่อนครับ แล้วก็สมมุติว่าเรามีฮิวถืออยู่บนมือนะครับหรือว่าเราจะมีเป็นอาร์มิกเทนเนอร์นะครับอย่างเงี้ย เราก็สามารถเล่นได้นะฮะ แล้วก็เอาเมกาเทนเนอร์ไปโปรยเลยครับผมแล้วก็กด skill นะเพื่อ search heal trigger นะครับ จากกองขึ้นมืออะไรเงี้ย อันนี้ก็เวอร์เกินไปนะฮะขึ้นมาสี่ใบอ่ะสมมุติว่าขึ้นมาสักสองสามสองสามใบอะไรเงี้ยครับ แล้วก็เอาไปเนี้ยทำเทคอะไรให้เรียบร้อยครับผมลงการ์ดจากมือลงมาเพื่อ ใช้ skill แล้วก็ตีไปกดชาร์จลงมาทำ wave อะไรเรื่อยๆครับผม แล้วก็จบ turn ก็ใบนี้ก็จะกลับ G ใช่ไหมตอนเนี้ย G พอทำเทคคนเนี้ย G มันจะหงายไปสองแล้วนะครับ สมมติว่ายืน turn เขาแข่งแล้วก็ปา G guard ไปเลยครับผมไม่ต้องห่วงนะเพราะว่าเราเราต้องรีบปิดเกมนะครับ อ่าด้วยความที่ deck เราอะดอค่อนข้างเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยมือมือเราจะค่อนข้างค่อนข้าง ค่อนข้างหนานะฮะ เนี่ย มือเราก็จะค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็ปา G guard สู้เขาเลยนะฮะเขาตีมาแล้วก็ G guard ครับผม G guard สมมติว่าใบนี้เป็นใบแรกนะ หงาย G guard ครับใบที่สองนะตีมา เอา wave ต่อมานะครับถ้าสมมติว่าเขามี wave ต่อนะฮะ อ่า ตอนนี้มัน จี บี สี่ใช่ไหมเราต้องการอีกสามนะครับ อ่าถ้าสมมติว่าเขามีอีก wave หนึ่งเนี่ยแล้วเรามีฮิวคาอีกใบอยู่บนมือเนี่ยนะครับให้ปา G guard ที่ไม่จำเป็นต้องหงาย G guard นะให้ปาพวกนี้ไปอ่าจะปาใบนี้ไปนะครับแล้วก็ wave สุดท้ายนะครับปาให้ปาเป็นใบนี้นะฮะ หรือว่า wave wave สุดท้ายไม่รู้แหละแต่ว่า ฮิวสุดท้ายนะครับให้ปาเป็นใบนี้นะครับเพราะชิวมันสูงนะฮะ แต่ว่า อ่า สมมุติว่าเรามีฮิวถืออยู่สองใบบนมือนะครับแต่ว่าการปาครั้งที่สองของเราเนี่ยเราไปทะลึ่งปาใบนี้แล้วก็เผลอหงายปุ๊บ ฮิวใบต่อไปมันจะปาเป็น G guard ไม่ได้นะเพราะว่า G guard เงื่อนไขอย่าลืมนะครับเงื่อนไขของ G guard ก็คือต้องมี G guard ใน G Zone เนี่ยหงายอยู่สามใบ หรือต่ำกว่านะครับถ้ามีหงายอยู่สี่ใบเมื่อไหร่สี่ใบขึ้นไปเมื่อไหร่คุณไม่สามารถปา G guard ได้นะครับ ดังนั้นเนี่ย อ่า ก็ควรที่จะปา G guard นะครับให้ครบนะครับอ่ะสมมุติว่า มือเราโม้มากนะครับ เรามีฮิวสามใบนะฮะเราอาจจะ search จากตัวเริ่มนะครับ แล้วก็มือเรามี Mega Trainer เนี่ยแล้วก็ search heal ใช่ไหม turn หน้าเราก็เล่น จี บี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ เพราะว่าไอ้การ์ดแบบนี้มันการ์ดค่อนข้างสูงอยู่แล้วนะครับ ก็นะ turn นี้ก็อาจจะไม่ตายนะครับ เนี่ยมือเราเยอะด้วยนะอาจจะเสียมือไปสักสองสามใบอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ turn หน้าจั่วมานะ แล้วก็เล่นเป็น จี บี เอ็กซ์ นะครับ เล่นเป็น จี บี เอ็กซ์ นะครับวิธี set board ก็คือเราต้องมีใบนี้ใบหนึ่งครับ ถ้าไม่มีจะค่อนข้างเบานะฮะ แล้วก็แล้วก็ แล้วแล้วก็ต้องการ เนี่ยเราต้องเราต้องมีไว้อย่างน้อยใบหนึ่งครับ แต่ถ้าถ้าไม่มีไม่เป็นไรนะ แต่ว่า ถ้ามีเนี่ยจะค่อนข้างดีมากนะครับ จะปิดได้ค่อนข้างชัวร์นะครับกว่า ถ้าไม่มีเนี่ยแล้วมือเราน้อยกว่าคู่แข่งเนี่ยอาจจะปิดคู่แข่งได้ยากนะครับ อันนี้ไม่ถ้าสมมติ dam คู่แข่งเนี่ยมีน้อยกว่าสองใบอะไรเงี้ยก็ยังไม่ต้องรีบใช้ก็ได้ครับผม เพราะว่าจริงๆใช้ได้แหละคู่สูตร dam ก็ใช้ได้ แต่เราต้องดูมือคู่แข่งด้วยสมมติว่ามือคู่แข่งมีแบบมีเป็นสิบหลายสิบอะไรเงี้ย แล้ว damage เขามันก็มีหนึ่งสองใบหนึ่งสอง dam อะไรเงี้ยก็อย่าเพิ่งใช้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะปิดเขาไม่ได้ แล้วเราจะเป็นคนตายเองนะเพราะว่ามันต้องใช้มือมือทั้งหมดของเรานะครับ ปิดเขาไม่ได้ก็ตายเองนะ ทำให้ค่อนข้าง เสี่ยงนะครับในการใช้นะ แต่ว่าเราจะชนะแล้วนะครับผมแล้วก็ใช้ไปเลยนะครับ เราก็จะมีใบนี้ใบหนึ่งครับอ่าฟอกไรเดอร์นะฮะ แล้วก็ จะมีพวกเนี้ย นะครับ เอามาตีต้นเกม เอามาตีได้นะ แล้วก็อาจจะเอาตัวนี้ตีนะครับ skill ของ จี บี เอ็กซ์ นะฮะมันจะชี้หนึ่งหมื่นให้กับ อ่า เรียกอะตัวหนึ่งตัวนะฮะ เราจะชี้หนึ่งหมื่นให้ตัวหลังนะครับ Fox Rider นะ อ่า vanguard โจมตีครับ unit โจมตี ชี้หมื่นให้ตัวหลังนะครับ อ่า เช็คเช็คอะไรไปไม่รู้ครับ เช็คได้อีกสามใบใช่ไหมสมมติมือเราเยอะมาก เพราะเราใส่ดอเยอะนะครับ อ่า สมมติว่าเช็คเช็คได้อะไรก็ ถ้าสมมติว่าได้ trig ให้โยนข้างครับ แต่ถ้าได้คีให้คี van หรือว่ายังไงก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าถ้าพลังเนี่ยแนะนำให้ให้ข้างครับ อ่า สมมติว่ามี อ่า เราไม่เจอ trig เลยนะครับ แต่มือเราเยอะมาก อ่า อันนี้เราตีนะฮะ อันนี้หมื่นหกใช่ไหม เราได้บวกไปสองหมื่นจากสองใบนี้นะครับ บวกไปสองหมื่นหมื่นหกเป็นสามหมื่นหกมันก็แรงแล้วนะครับ สามหมื่นหกแล้วก็ skill van ครับ เมื่อมี unit ตีนะ รอบรอบ เลนนี้นะครับ ให้ไอตัวข้างหน้าเนี่ยชี้ตัวเองนะครับ ก็จะบวกอีกหมื่นนะ จาก หมื่นหกบวกไปสามหมื่นก็เป็นสี่หมื่นหกก็แรงมาก คู่แข่งก็จะการ์ดยากมาก กิฟอ่า ถ้าสมมติคู่แข่งการ์ดเป็นกิฟฟินมานะครับผม กิฟฟินคืออะไร อ่าเดี๋ยวแปะภาพให้ โอเค กิฟฟินคือใบนี้นะครับ มันสามารถ retire การ์ดที่ตีมาได้ แต่ว่า skill van ของเรานะครับ มันบอกว่าเมื่อจบการต่อสู้นะครับ ที่ unit นี้ที่ unit ที่ได้ text อะตีหรือ boost นะครับผม ดังนั้นเนี่ย อ่ากิฟฟินมันถือว่าบังคับจบอ่า attack phase ของตัวนั้น ดังนั้นเนี่ย เราได้ใช้ก่อนครับผมกิฟฟินยิงมา ถือว่ายิงมาก็ถือว่าจบการต่อสู้แล้ว จบการต่อสู้ที่ตีแล้วนะครับ ถึงถึงกิฟฟินถึงเราตีตีตีแรงกว่าที่เขาการ์ดนะครับ แต่ว่ามันถือว่าจบการต่อสู้แล้วนะครับ แล้วก็มันจะสามารถหลบกิฟฟินได้นะครับ ก็คือเอามือเข้า soul นะฮะแล้วก็เอาอันนี้เข้า soul ใช่ไหมก็สามารถหลบหลบได้แล้วก็ call ลงมาใหม่นะครับ อาจจะ call จากกองเป็นฮิโฮก็ได้นะอันนี้ฮิโฮปุ๊บลงมามันจะบวกหมื่นนะจาก skill charge นะครับ ตัวหลังบอกว่าถ้า van เป็น rising ครับ แล้วมีชาร์จลงมาหน้ามันมันจะ stand นะแล้วก็ตีไปอย่างนี้ครับ มันก็จะแรงกว่าเดิม อันนี้จะตีเป็นหมื่นหกสองสามหมื่นหกสี่หมื่นหกแล้วก็ skill van ครับชี้ตัวเองนะเป็นห้าหมื่นหกครับเป็นห้าหมื่นหกแรงมากนะฮะแล้วก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆครับผมตีเสร็จก็เข้า soul นะครับ แล้วก็เอามือเข้า soul นะฮะแล้วก็เรียกลงมาเรื่อยๆนะครับ ตีก็แรงครับสี่หมื่นหกอะไรเงี้ย ตีเสร็จก็ทำไปเรื่อยๆจนกว่ามือจะหมดนะครับ ส่วนใหญ่ก็คู่แข่งก็จะก็น่าจะตายนะครับ เพราะว่ามันแรงมาก wave ละสี่หมื่นอะไรเงี้ย ตีเป็นสิบ wave นะครับ เนี่ย ตีเป็นสิบ wave เลยนะฮะคู่แข่งก็น่าจะกาดลำบากมากนะครับผม แล้วด้วยความที่อ่าการที่สามารถ retire ตัวข้างหน้าเนี่ย ก็ค่อนข้างยาก ก็วิธีสู้กับมันก็พยายามตัดตัวหลังนะครับ ตอนนี้เขาตีมาก็อาจจะใช้ G guard ที่มีความสามารถที่จะ retire rear guard ด้านหลังคู่แข่งนะครับ หรืออาจจะอาจจะเป็นลิงโจ๊กเกอร์ที่สามารถล็อกล็อกข้างหลังได้นะครับ ก็ทำให้ wave ของเขาเนี่ยค่อนค่อนข้างเบาลงนะครับ อ่า ก็ไว้ประมาณนี้ผมกับ Spike Brother นะ จี บี เอ็กซ์ นะครับผมก็ถือว่าเป็น deck ที่เก่งอีก deck หนึ่งนะครับผมนะแล้วก็ค่อนข้าง เล่นไม่ได้ยากขนาดนั้นนะครับผมผมคิดว่านะ ผมว่าถ้าทุกคนรู้หลักของมันนะครับ ผมว่าเล่นไม่ยากนะครับ รู้หลักของมันว่ามันต้องเล่นยังไงนะครับ Mega Trainer เนี่ยคูณค่าตอนไหน แล้วก็ search heal ขึ้นมาเนี่ย แล้วก็ใช้ G guard ให้ถูกจังหวะอะไรอย่างเงี้ย เอ่อการ์ดมันการ์ดค่อนข้างหนานะครับ เพราะว่า G guard ใบเนี้ยมันการ์ดแล้วก็ส่วนใหญ่ Spike Brother เราไม่ค่อยมี rear อยู่ในช่องอยู่แล้ว ตีเสร็จมันก็จะวนกลับกลับกองหมดนะครับทำให้ใบเนี้ยมันบวก shield สูงนะครับ อ่าพอบวก shield สูง พอบวก shield สูงนะครับทำให้มันป้องกันค่อนข้างหนานะครับมันจะไม่ตายระหว่างทางนะครับ ถ้าเรามียังมีฮิวอยู่นะครับ อ่า พอปาอะไรเสร็จนะแล้วก็อาจจะปาเป็น จี บี เอ็กซ์ นะครับ อ่า แล้วก็ลงเป็น จี บี เอ็กซ์ นะครับ เพื่อที่จะปิดเกมคู่แข่งนะครับผม ก็ทุ่มสุดตัวเลยครับผม เหลือมือหนึ่งใบก็ไม่ต้องไปเหลือนะ ตีตีให้เขาสุดสุดๆแล้วนะครับ ก็สมมุติว่าเราคิดว่าปิดเกมไม่ได้นะฮะ เหลือมือสักสี่ห้าใบอะไรเงี้ย แล้วก็มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้วอะมันก็ต้องสู้ต่อแล้วนะ เพราะ G guard เราก็ใช้หมดแล้วนะ ก็หากก็ฝากไว้เท่านี้นะครับสำหรับ Spike Brother นะครับ จี บี แปด ครับไม่ชอบ list อะไร มีอะไรเพิ่มนะครับ ก็สามารถไปเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ